มื้อนี้มาส่งพี่ออยเด้อจ้า พี่ออยจะไปเรียนที่ในเมืองเลยเด้อจ้า เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ก็คือเมืองออสโลเนาะจ้ะเนาะ อ่า เครื่องจะออกประมาณเก้าโมงบ่จ้ะพี่น้อง เก้าโมงเช้าจ้ะ ส่วนแม่เอมม่าออกจากบ้านเจ็ดโมงครึ่งเนาะ เพราะว่าต้องมาเช็คอินกระเป๋าประมาณแปดโมงให้เสร็จเรียบร้อยอะไรประมาณนี้จ้า อันนี้ก็ไปส่งพี่ออยเสร็จแล้วก็ออกมาข้างนอก มาถ่ายวิวสนามบินจ้า ขับรถกลับมาบ้านก็คิดถึงลูกเป็นธรรมดาเนาะจ้ะเนาะที่พี่ออยเพิ่งไปห่างจากแม่แบบไกลๆแล้วก็นานอะไรประมาณนี้จ้ะนั่นแหละคริสต์มาสเราได้มาก็มาแวะร้านคีวีก่อน ออกจากร้านคีวีเสร็จแล้วก็ว่าจะกลับเลยจ้ะก็เลยต้องมาซื้อหมูสับไปทำเปาะเปี๊ยะเนาะจ้ะทำเปาะเปี๊ยะก็เลยมาแวะร้านบุญพีชอีกรอบหนึ่งโอ้ยกว่าจะถึงบ้านไปส่งพี่ออยตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะจ๊ะตอนนี้เท่าไหร่ไม่ใช่ใกล้จะสิบโมงแล้วบ่กลับมาถึงบ้านก็จะทำปอเปี๊ยะกับสาวๆจ้าเขาเยอะเลยได้ละเนาะ Spiser nudler อ่าเอ็มมาทำอะไรอ่ะลูก อะไรนะส้มตำเหรอพะพายาสลัด
No, bro.
โอ้เป็นเบิ่งสาวๆเฮ็ดหยังจ้ะสาวปูแลนด์แล้วก็สาวบึงกาฬโอ้ย เขาจะห่อปอเปี๊ยะกัน เมื่อคืนก็มานอนด้วยกัน วันนี้ก็มาดึงแผ่นปอเปี๊ยะซอยจ้ะแล้วก็สิห่อปอเปี๊ยะปูนปอเปี๊ยะแม่มาจะห่อสองแพ็ควันเนี้ย ไปตากบ่เป็นตากแดดไปตากลมจ้ะปันละเข็มเว้นจ้าล่ะ เกมเกมเอาเบยไว้จ้ะเบยไว้ให้มันเย็นโอ้ยเหี่ยเหี่ยไว้ให้นกกินมันเหี่ยสองแพ็คเนาะจ้ะทำปอเปี๊ยะสองแพ็คมันก็จะล้นถาดพาข้าวหน่อยเด้อเริ่มอุ่นๆแล้วนี่ห่อได้แล้วเนี่ยคิดว่าห่อปอเปี๊ยะแม่ม่าห่อรุ่นขนาดสี่สิบเนาะจ้ะก็คือจะมีสี่สิบแผ่นก็เลยให้เอม่าเขาเรียกอะไรฉีกเนาะ <laughs> ฉีกดึงช่วยห่อหนึ่งมาตาดึงช่วยออกห่อหนึ่งหมายถึงว่ามันติดกันเนาะจ้ะแผ่นปอเปี๊ยะเราต้องมาดึงออกแล้วค่อยห่อทีหลังมันจะง่ายกว่าจากนั้นก็ห่อช่วยเด็กๆจะห่อช่วยกันแล้วแต่ว่าอ่ามันจะสวยไม่สวยแต่ก็พยายามบอกเด็กว่าด้านข้างนะห่อให้มันมิดๆหน่อย เวลาเราทอดจะไม่ต้องอมน้ำมันเนาะจ้ะพ่อไปดูที่ไหนนะเอ็มมาแท็กเตอร์
ไม่รู้
แม่ก็ไม่ได้ถามเมื่อวานไม่ดูค่ะ
ไปสิต่อไปได้อยู่ที่นาน
อ้าวเหนื่อยไง เที่ยวมาสามสี่วันก็เหนื่อยแล้วน้องก็ต้องรีบกลับ ไปอาบน้ำนอน
เราไม่ได้ไปขึ้นไปออสเลย
ไปอยู่เดี๋ยวพ่อจัดอันนี้ก่อนถึงจะเปิดเทอมแล้วถ้าอันนี้ก็ไปได้ ใกล้เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องมันห่อกันสามคนเนาะแป๊บเดียวเอง
ไป
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาให้เบิ้ง แป๊บนึงแป๊บนึง อืม สามสาวห่อแม่เอม่าก็เป็นสาว แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องแปดสิบ
Må ikke vi spa spare litt sånn?
แปด สิบอัน หืม
Til sånn skinkeost?
Ja.
Ja, vi har med med Emma.
Å ja.
ไม่ใช่ It go show ให้
Bare for der, hun begynte å rulle nå.
<laughs> คุณสาแล้วจากงานพอดีจ้ะแล้วอะไรล่ะเพิ่นไปหาเบิ่งรถแทรกเตอร์เพิ่น
Pappa, når skal du egentlig hente traktoren og liksom pakke sammen igjen?
โอ้ย สัวมาตา
Det blir ikke før i morgen.
Å.
Hæ, blir det i morgen?
Blir ikke i dag, nei.
Ja, men blir det i morgen?
Ja, jeg tror det.
Men da vil jeg være med.
Ja vel.
มาตาฮอเก่งเก่งจ้ะพี่น้อง เก่งกว่าแม่มาฮอมันฮออันเพิ่นแบบฮอไว้น่ะแม่
Eh, hvor klokka da?
จ้ะ
Nei, først må det komme en bil og levere noe hit. Og så skal vi se på det etterpå.
Ok.
เอ็มมาห่อให้ดูหน่อยค่ะมัวแต่คุย เอ็มมาได้กี่ชิ้นแล้วไม่รู้นี่
Eh,
Ser du det, Martha?
Ja, ja.
หนูทำหนู
ดูห่อสวยไหมคะว่าแม่
หนูทำอันนี้ให้มันแน่นค่ะ
ให้มันแน่นใช่ไหม
ค่ะ
อืม ห่ออย่างนี้ให้มันแน่นเอ็มมาว่า ห่อบ่ค่อยแน่นกันดอกจ้ะแม่เอ็มมาก็บ่ค่อยแน่น ขอแค่ว่ามันไม่อมน้ำมันเนาะจ้ะมันก็โอเคแล้ว
Pappa, i stad så, så kjørte jeg og Martha til Mix med elsparkesykkelen.
Ja vel.
Ja.
Det gikk bra, det.
อันนี้ก็จะห่อเป็น ชีสด้วยจ้ะใส่ชีสแล้วก็แฮมแล้วก็ซาลามิจ้ะอืม พวกแม่เอ็มมาก็จะชอบทำกินแบบนี้นะจ๊ะแต่ใส่ชีสแล้วต้องทอดแล้วก็เอาไว้นานไม่ได้ต้องกินเลยไม่งั้นชีสมันจะแข็งมันจะแห้งจ้ะ มาตาก็ห่อเก่งจ้ะ
Det var mye lettere å rulle. Sånn, det var sånn.
มามีแต่ชีสใช่ไหม
Ja.
ห่อแน่นๆก็ได้เดี๋ยวแม่จะทอดให้กิน
Skal vi legge det?
บ อะไรกันดันฟัสอิสกอสตักฟอร์เทนะ จ้ะ เอ็มมาเอาอีกลูกอืมเอาคันอีกคนละแผ่น
เอาไว้ไหน
เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยมันจะลงกันได้เออมันไม่ลงหรอกว่ามันเล็ก โอ้ย กู ใกล้ยัง อันนี้แม่ใจดีให้เอ็มม่าใส่อันหนึ่งไปเลยเพราะเอ็มม่าไม่ได้ใส่อันอื่น พอเห็นซะเนาะใส่ชีสพอด้วย <laughs> Alla får tre, alla fyra, fyra stycken då. Du, fyra, Emma, fyra. Det är bra. รุ่นละ
แต่ว่าเห็นเร็ว
อืมไม่เป็นไร นะ ก็จีทอดอันให้เด็กน้อยกินซะก่อนจ้า จะทอดแบบว่ามีชีสมีอย่างน้ำแล้วก็จะทอดแบบธรรมดาให้เขากินน้ำนะจ๊ะเนาะ Ska i snacka samma tid till pappa mamma din och så? Eller?
Nei, du må opp til det.
Okej. Har du ringer mamma pappa eller är det vet du vad det här?
Ja, ja.
Okej. Ja. Tusen tack för hjälpen. Mm. Bara spann då.
Hva?
Ja då.
En til.
อ้าว มันหมดแล้วไง
Ah.
อันนี้ก็จะได้เวลาทอดแล้วด้วยจ้ะ อันนี้แม่เอมม่ากับเอมม่าจะห่อช่วยกันอันนี้ของ สาวน้อยโปแลนด์จากของมัตตา บอกว่าของเธอนี่ฉันจะทอดไปให้เธอเอาไปให้พ่อกับแม่เธอกินนะแล้วเธอก็บอกว่าพ่อว่าเธอน่ะเป็นคนห่อเองอย่างเนี้ย แต่ก็จะแบ่งให้คนอื่นด้วยด้วยจ้าส่วนอันนี้ เป็นของเอมม่าจ้ะอันนี้ของแม่เอมม่ามีชีส อันนี้ของมัตตาจ้ะใส่ชีสใส่ชิงแกะใส่แฮมน้ำจากที่ทอดเนี่ยเขาลองกินซะก่อนว่าสั่น อันนี้ทอดละกาสิให้เพิ่นนะกลับไปให้พ่อแม่อันนี้แม่เอมม่าก็จะให้ญาติไปด้วยด้วยจ้ะ ก็มาตานอนด้วยตั้งแต่เมื่อคืนเนาะแล้วบอกว่าวันนี้เธออยู่กับเอม่าทั้งวันนะเธอจะกลับตอนไหนก็ได้ทุ่มสองทุ่มสามทุ่มก็ได้ระวังสิแหละ เพื่อว่าเดี๋ยวสัตว์เบิ่งกรว่าสั่น ชีชีถามคุณสาอยู่ว่าเธอจะกิน ปอเปี๊ยะกับเด็กๆไหมไม่หรอกว่าซันเพิ่นว่าไม่กินยังไม่กินว่าสั่น ก็จะทอดแยกได้เฉพาะของเอม่ากับของมาตาเดี๋ยวมันจะหลงกันเนาะจ้ะ จะมันหลงกันหลงกัน หม้อทอดก็มีนะอย่างที่บอกแต่ขี้ค้าน เดินสุดดูรุดเลย ชิมก่อนชิมว่าเล็กน้อยก่อน พอดีชีสมันเหลือครึ่งแผ่นจ้ะก็เลย เอาใส่ปอเปี๊ยะธรรมดาแล้วก็เอาชีสใส่แล้วก็ใส่ปอเปี๊ยะใส่ปอเปี๊ยะธรรมดา จะยืดไหมเนี่ย ไม่ยืดเพราะชีสน้อยเกินแต่ว่ากลับให้เพิ่งเบิ่งนะ ว่ามันยืดไหม
ไม่ยืด
ไม่ยืดเตียว ไปว่าเอสตาแกแรกเงี้ยข้างจ้า ไม่ว่า ทอดโดนบ่ชีสเลยบ่ยืดมันละลาย ฮะ ยังยืดอยู่ สาวๆก็มีความสุขจ้ะ กินไปน้ำเล่นเกมไปน้ำแล้วก็จะพากันไปขี่สกูตเตอร์ทางนอกได้ประจำมันนี่ก่อนกลับเล่นเกมสาวๆอันนี้จะทอด ให้มาตาเอากลับไปให้พ่อกับแม่เขาได้จากกับพี่สาว อันนี้ทอดจะทอดแล้วก็ให้ คุณสาไปให้น้องสาวเพิ่นแล้วก็แม่มาก็โทรให้พี่สาวเข้ามาเอาเนาะจ้ะแล้วก็มาตาก็เอาไปให้พ่อแม่ด้วยได้จะเดินแล้วก็ ให้เพื่อนของพ่อแม่เพื่อนของเอมมาซูบาสเตียนมาเอาไปน้ำได้จ้ะมานานๆเราถึงได้ทำให้เขาเนาะเพราะว่าปิดเทอมใกล้จะเปิดแล้วก็เลยทำให้เขาจ้า อัน อากาศก็ดีดีจ้ะสลึมสลัวเนาะจ้ะเนาะนี่เด้ทอดยังไม่เสร็จเลยแค่นี้ได้จ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิงสวัสดีจ้าบ๊ายบาย